ดอกเบี้ย 2.99 84 งวดนะครับ วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะ ธนาคาร TTB ไม่มีต่อให้นะครับ แล้วเริ่มต้นผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองฮะ D-Max ทั้งชุดนี้รอคุณอยู่ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้ จัดมาเป็นแถวเลยเห็นไหม ยาวเหยียดเลยนะครับ มีเยอะกว่านี้นะอันนี้เราเอาตัวอย่างมาให้นะ มีทั้ง All New D-Max นะ วันนี้ D-Max ทั้งชุดเลยนะครับ All New นะครับ รวมถึงตัว D-Max เก่า ใครหา D-Max อยู่แฟน D-Max แฟนพันธุ์แท้เข้ามาดูกันนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีมาให้นะ ไม่ว่าจะเป็น All New D-Max ตัวเครื่อง 3,000 1,900 จริงๆ 1,900 auto ก็มีนะ แล้วก็ ตัวนี่ Stealth นี่ตัวนี้หายากนะ Stealth นี่เราเพิ่งรีวิวไป สวยมากคันนี้สวยจัดเลยนะครับ รวมถึงตัว 4 ประตู auto ทั้งหลายนะครับ Highlander ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 3,000 เครื่อง 1,900 มีหมดนะ แล้วก็นั่น นี่ ตัวกระบะ cab ก็มีนะครับ cab เราก็มีนะ ไม่ใช่มีแค่ 4 ประตูอย่างเดียว cab ตัวนี้ 3,000 เกียร์กระปุกตัวนี้ตัวท็อปเลย Prestige ด้วยสวยมากนะครับ รวมถึงนี่เข้ามาใหม่ สดๆเลย X Series โคตรสวยเลยตัวนี้ มีให้ครบหมดนะครับ กระบะสูงกระบะเตี้ยนะ cab 4 ประตู มีครบหมดทั้งตัวเก่าทั้งตัวใหม่ ก็เรียกว่ารถสภาพ แบบสมบูรณ์ 100% แน่นอนทุกคันการันตีที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรื่องของโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเลขไมล์เราการันตีหมดนะครับ ที่สำคัญนะรถทุกคันตรงนี้ที่เราเห็นดูอยู่เนี่ยนะครับ เดือนมิถุนายนนี้มีแคมเปญพิเศษให้ด้วยนะครับ พิเศษจริงๆ เพราะทุกคันตรงนี้ที่คุณลูกค้าเห็นเนี่ยนะครับ ผมให้ดอกเบี้ยพิเศษถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะ เราทำงานร่วมกับธนาคาร TTB นะครับ ลูกค้าสามารถได้แคมเปญพิเศษ 2.99 นะครับ ดอกเบี้ยผ่อนยาวถึง 7 ปีเลย 84 งวดนะ อันเนี้ยสุดจริงนะครับ คือจริงๆต้องบอกกันนะ พวกกระบะ 4 ประตูพวกเนี้ย ดอกเบี้ยเนี่ย 5-6 บาทเนี่ยมีแน่นอนนะ แต่ที่เด่นมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นพวกตระกูล cab นะ cab เนี่ยผมบอกก่อนเลยนะ 7-8 บาทมี นะ ดอกเบี้ย 7-8 บาทเลยนะ วันนี้เนี่ยคุณ save ดอกเบี้ยไปเหลือ 2.99 และได้ 84 งวดด้วยนะถ้า 84 งวดผมว่า 8 บาทมีแน่ๆ ประหยัดไปแน่นอนนะครับ 5 บาท ดอกเบี้ยเนี่ยคุ้มมากนะ คือหาคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วแคมเปญนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ จริงๆแล้วนะมันหมดไปตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว ขอเขาต่อนะ ตอนนี้ได้แค่ตรงนี้ถึงสิ้นเดือนนี้แค่นั้น หมดแล้วหมดเลย ใครหารถใช้งานอยู่นะครับ นี่อย่างที่ผมเห็นนะ ตัวใหม่ตัวเนี้ย 3,000 ตัว 3,000 นะครับ ตัวนี้เป็น ZP ด้วยนะตัวท็อป ตัวนี้ผ่อนอยู่ไม่เกิน 12,000นะ11,000กว่า พวกนี้เนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยอันนี้หมื่นกว่าบาทนะ11,000นะ พวกนี่ Stealth นี่ก็ประมาณ11,000นะ คุณได้รถไปเลย แน่นอนฟรีดาวน์นะ กลุ่มนี้ผมบอกให้เลยฟรีดาวน์ทุกคันนะครับ ยอดจัดเต็มเต็มล้น แต่พวกนี้ผ่อนไล่มาเลยนะเนี่ยผ่อน11,000ไอ้นี่ตัวนี้เนี่ยพวกตระกูล 4 ประตู auto หาอยู่นะ พวกนี้ใช้งานง่าย 4 ประตู auto ใช้งานในเมืองได้ 3 คันนี้บอกให้ก่อนนะ เดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ11,000อ่ะ9,000 กว่าบาทไม่เกิน11,000 budget 10,000คุณคุมคุณได้รถกลุ่มนี้ไปได้เลยนะ สบายสบาย9,000 กว่าบาทผ่อนสบายสบายนะครับ ส่วน cab เนี่ยบอกให้ก่อนนี่ 9,000 กว่าบาทแค่นั้นเองนะ ยกสูง Highlander ได้ใช้แน่หน้าฝนนะครับ ตัวนี้เนี่ย 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ผ่อน84งวด 9,000 กว่าบาท คุณได้สวยๆใสๆอย่างนี้ พวกนี้วิ่งหมื่นกว่าโลทั้งนั้นเลยนะ หลักหมื่นไม่มีแสนโลแน่นอนนะครับ เป็นหลักหมื่นโลทั้งนั้นเลยนะครับ สุดท้ายเนี่ยตัวนี้ไฮไลท์เลย ตัวนี้โคตรเด่นเลยแต่งมาจบเรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้สวยมากนะ ตัวนี้จะบอกก่อนเลยว่าเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ รถสวยกริบเลย ตัวนี้ผ่อน 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 กว่าบาท คุณได้ X Series สวยๆ หล่อๆ แบบนี้ อันนี้ปีใหม่ด้วยนะ ปี 19 นะครับ เนี่ยดูหน้าเนี่ยหน้าใหม่เนี่ยปี 19 เลย เนี่ยมันไม่ต้องกังวล รถสภาพสวยมาก เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยนะ นี่วิ่งอยู่ 70,000 กว่าโลแค่นั้นเองนะ ปีโทษทีปี 2018 ปี 2018 วิ่ง 70,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะ ถือว่าวิ่งน้อยนะ แล้วคุณได้ X Series แต่งเสร็จแบบนี้นะ 8,000 กว่าบาท ทั้งหมดนี้นะครับ ผมบอกให้ดอกเบี้ย 29984 งวด หมดแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้น ใครหารถอยู่รีบเข้ามานะครับ D-Max ทั้งแผงทั้งชุดนี้รอคุณอยู่นะครับ ที่ Exclusive Motor ของเรา รถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะ นอกเหนือจากกลุ่มที่โชว์ตรงนี้ยังมีอีกนะครับ เข้ามาเรื่อยๆ ที่ Exclusive Motor ของเรานะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ต้องการดูรถใหม่ๆ เข้ามาทุกๆวันนะครับที่ Exclusive Motor เรากดกระดิ่งติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่เข้ามาทุกวันที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ